ต่อนะครับสิบเอ็ดบอสวดมังคลาสุตังอาศิวนาจะพารานังปฏิทานังจะเทวนาปูชาจะปูชานียานังอตัมมังคลังมุตัมังปฏิรูปาริสะวโสจะปูเปจะกตาปุญญาตาอันตาสัมปะปณิปนิธิจะปอตัมมังคลังมุตัมังภูสัจจันจะสิปัญจัสิวินายจะสุสิจิโตสุปัสิตาจะยาวาจาปอตัมมังคลังมุตัมังมาตาปิตุปัฏฐานังอุ

Kan teja wajah jatah sama ya jatah senang caksana kali na tama sa kan sa katsa ke tamang kalemutamang kapo cak pama kali yang cak ali ya saka na kaksana ni panasak si tamang kalemutamang putak sa loka tamengi cikang ya sana kampati asokang wila cang kimang ke tamang kalemutamang kita bisa ni kato wana sapan kama ปาลาสิตาสัพันธะตัวถิงกสันติตันติสังมังคละมุตตมันติสิบสองบทส่วนรัตนะปริยังกิจิวิจังกีทาวาหูลังวาสักีสุวายังรัตนังปฏิดังนะโนะสมังอภิตาตาคาตินะดิดัมปีปุติลัทธนังปฏิตังอิเดนะสัตเจนะส่วนที่กวนดุขายังวิลาคังอมตังปฏิตังยะตัสสะ Ah, sa kaya mo ni sama ito na tina kami na sama ti kinci isampi kami na tanang palitang ide na sa kina suwati seto pali yi cha yi su ching ma nanta li kanya mahu sama ti na ni wisati yi สตังปัสสะจตาลิเอตานิ้อยู่คานิอุนติยิเตสักีนัยยาสุกตัสสะสาวกตาอิเตสุตินานิมาปะลานิอิตัมปิสังเคลตะนังปฏิสังคเตนะสัติเนสุวันติอุนตุเยสุปักยุตามานัสาตตเมนะนิกามิโนโหตามะสาสะมันญิเดปฏิปตาหามะตังวิเลวิขันะตัถามุตานิพุติงบุชามนาอิตัมปิสังเคลตะนังปฏิสัง เอเดนะสัจเจนะสวัสดีหุดูศีนังศีนังปุรานังนวังนาติสัมปวังวิรัตติกิตาอิยะติเกปาวิสมิงเตวิกีนะปีชาอาวิลูอิสตานินิปันติธีลายถายัมปติโตโปอิตัมปิสังคีตานังปฏิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดีหุ่นดูสิบสามบทสวดธรรมบทสาสวะอันตาหาวี สิตังเสยโยยะจายังอิกลาภาษาอันตะทังทสะโพสัสานิจังสัญญาตะจาริโนเนวะเทโวนณคันทัปโณมาโลสาปมุนาสิตังอาบัสสิตังกายละตัทธาลุปัสสะสัตตุโนสิบสีบัสวดกีสาปุตตสูตรภาสิตามิทังเตนะปะกวาชิชานาตาปัสตังอาลาตา sama samhuddhi cê na ê e hê ma a na ma pa lam pa ma e la ma hê tê ma pita ta ka na ma ta ka ma i na ka ê e na ma aka la bali bali wi tang kê na ma titi tê ni ya na ma tap pa lu ma sama no โนคาลูยัตโตเมย์อันตนาวะกณัยยัตหิเมธรรมาอกุสลาอิเมธรรมาสาวิชาอิเมธรรมาวินยุขะลัตยิตาตธรรมาสมันตาสมาธินาอาจยิอายิตายะตุขายาสังวัตันติอาตโตเมหิกชาเอยยัตหยัตาอุตโตเม อันนาวะชาเนยัตหาอิเมตมะกุสลายิเมธตมานาวะชาอิเมธตมาวิญญูปัสสันตาอิเมธตมาสมันตาสมาธินาอิตายะสุขายะสมัติสันติอัตตาตูเมเหอุปสัมปัสสาวิอะเดยัตถติติสิหห้าบทสวดอุปนัยญาสูตรอุปนิยะติชีวิตตัมปะมายุงจาลูปันนีตัสสะนาสันติตาณา Tentang payang malani pekamanu punya ni kaya lah tak So kawan harik Harnik ubat ni Ya Ti siwi tak mak Pak pak mayang Saluban ni Tasa nak santik tanah Tentang payang malani pekamanu Lokami sang Pachai santik teko Juta kaya nak Sang jamu wachaya Uta cita sa Tentasa pekasa sukar Cak hontik ยังที่ว่ามนปปการิปการโลติบุญยังตามโมฮาเวยลกขันติธรรมจารีตามโมสุจิโนสุขามาวาหติเยสานิสังโสธรรมสุจินเนนาสุขาติงตัดสันติธรรมจารีสัตเบสังขารอนิจจติยถาบัญญายะปัสสติอาานิปินทาติตุเขสสามารถโควิสุติยาสัพเบสังขาราตุขาติเยสาบัญญายะปัสสติอาติ นิพปินทาติทุเขีสามารโกวิสุทธิยาสเปมามาหันตาติยตาปัญญายปัสติอตานิินทาติตุเขีสมโกวิสุทธิยาสบกสบกวสวดอปัะกชาดกอาปัะกัญชาณะมเกตุติยังอาตัตักิกา เอตังจัญญายะเมธาวีตังคังไอยัปนักังปาุเวสละนังยันติปะปะนิธานิวนานิจะอารามะดุกขะเจตยานิมนุษย์ปยาติสิตาเนตังคูสละนังเิมังเนตังสละนสระนัมุตมังเนตังสระมะคัมมะสัพปะตุขะปมุจติโยจักพุทธะจะธรรมังจะสังขังจะสระนังคาโตะจะใจ นิอายะสัจจานิสัมปปัญญายะปัสติทุกขังทุกขสมุทบะทางทุกขสะจะอาติกรมังอายิ่งจะอาตังสิกทุกขูุสมามะขามิโนคามินังเอตังคสัลนังเขมังเอตังมสัลนาสัลนามุตังมังเอตังสัมสัลนามะขามะสัปะทุกขะปะมุจจติ